ตา
ฮะ
บูจักมันขลำเวลากินอย่าเอาจานช้อนกันแบบนี้ เอาออก เป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะได้ผัวหัวล้าน
อ๋อ รู้จ้ะอย่าไปเสือประธานบ่แม่นดอกเฮากินอยู่นี่เฮาสอนตลอดอยู่นี่สามสี่ปีแล้วบ่เห็นได้ผัวหัวล้านจักเทื่อ มันบ่เฒ่า ที่รักของเขา
อ้าว กลัวมันลูกนิมิต โอ้ย
เอ้ย
ว่า
มือไปวัดอีกบ่
เอ้ย พากันไปแต่วัด
เอาก็ไปเฮ็ดบุญแหม
เป็นบุญเฮ็ดดูโพดบ่แม่นไปมักพระแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยสิมามักพระจังได
บาปเด้อเป็นมารเด้
ไปบ่มีหยังดอกอ้ายไปวัดก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วเนาะ
เออ
ไปซื่อๆบ่ได้มักคิดหยังกับพระดอกเนาะ
ไปซื่อ
จ้ะบ่ได้คิดหยังกันเลย
อ๋อสิเหลือผัวตัว
เดี๋ยวเด้อล่ะ
สวัสดีครับ
ลืมแนะนำ
ฮะมึงอย่าบอกนะ
สึกมาเมื่อวานนะครับ
หากระซึก
หากก็สึก
อ้าว ไปเลยมื้อนั้น โอ้ยกูว่าเลยตัว พวกนี้มารศาสนา โอ้โห
จะอยู่สูงเพียงฟ้า สิคว้าเจ้ามาให้ได้ เปรียบเจ้าเป็นดังดาวลูกไกล เปรียบกับอ้ายก้อนหินไทยมันได้ ทางที่สีน้ำน้ำไม่เห็นเงาอีกเกิน ทางอ้ายจากถึงสิได้บ่ลา ให้บอกไทยไปบ่อนโลกยังง่ายกว่าสิคว้า หัวใจ เธอ